อันนี้เป็นการลบ จำนวนคละนะคะ ซึ่งเศษส่วนก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะไม่มีจำนวนที่อยู่ข้างหน้า เพียงแค่เราเอาเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังมาคิดเฉยๆนะคะ ทีนี้ คุณครูเคยบอกว่า เมื่อเรื่องการบวกเศษส่วนจำนวนคละเนี่ย ถ้าเป็นจำนวนคละเราจะมีวิธีการหาอยู่กี่วิธี การบวก กี่วิธี ที่คุณครูสอนไปน่ะ
สองค่ะ สองวิธีค่ะ
2 วิธี วิธีแรกก็คือต้องทำให้จำนวนคละอยู่ในรูปอะไรก่อน
เศษส่วนเกินค่ะ
อยู่ในรูปเศษส่วนเกิน เสร็จแล้วค่อยดำเนินการทุกอย่าง ก็คือต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาบวกกันถูกไหม ใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววิธีที่2คืออะไรคะ เนี่ย
นำตัวข้างหน้าสองตัวค่ะมาบวกกันแล้วก็เอาตัวข้างหลังไปบวกกันอีกรอบค่ะ
ก็คือให้นำจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้า ของจำนวนคละใช่ไหม
ค่ะ
เอามาบวกกัน เสร็จแล้วก็เอาเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังไปดำเนินการ การบวกเศษส่วนตามปกติเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ปัญหา มันมักจะเกิดกับการลบ ถ้าเราใช้วิธีที่2เมื่อกี้นะคะ มันจะเกิดกับการลบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแสดงวิธีทำให้ดู2วิธีนะ อันนี้เป็นวิธีทำ2วิธีนะคะ คุณครูจะแบ่งออกเป็นวิธีที่1แล้วก็วิธีที่2ไป เอาวิธีที่1ก่อน วิธีที่1ก็คือต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปอะไรนะ อยู่ในรูปอะไร
เศษส่วนเกินค่ะ
ให้อยู่ในรูปเศษส่วนเกินนะคะ ก็เราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือจำนวน3เศษ7ส่วน10ลบกับ จำนวน2เศษ5ส่วน8ก็เปลี่ยนได้อะไรจำนวนแรกได้อะไรเนี่ย ตัวส่วนยังคงอะไร
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมก็คือตัวแรกก็ส่วนยังเป็น10เหมือนเดิมนะ ทีนี้เศษของเรา หาได้ยังไง เอาตัวส่วนไปทำอะไร
ไปคูณกับ ตัวข้างหน้าค่ะ
ไปคูณกับจำนวนข้างหน้าก็คือ10คูณ3เป็นเท่าไหร่
เป็น30ค่ะ
30แล้วก็บวกกับเศษข้างบนเนี่ยอีก7เป็นเท่าไหร่คะ
37ค่ะ
ก็จะเป็น37แล้วก็ลบด้วย ตัวเนี้ยเนี่ยจำนวนค่าตัวที่2ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือส่วนยังเป็นอะไรเหมือนเดิม
8ค่ะ
ส่วนเป็น8เหมือนเดิมตัวเศษข้างบนได้อะไร
21ค่ะ
8คูณ2เป็น16 16บวกอีก5ก็จะเป็น20เท่าไหร่
21ค่ะ
21พอเราได้ พอเราเปลี่ยนให้เศษพอเราเปลี่ยนให้จำนวนคละนะคะอยู่ในรูปเศษเกินเสร็จแล้วลำดับต่อไปเรามีหน้าที่ทำอะไร
ทำให้ตัว ส่วนเท่ากันค่ะ
ทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยใช้อะไรเข้ามาช่วยคะ
คอรนอค่ะ
คอรนอครับ
คอรนอโดยนำตัวส่วนก็คือ10กับอะไรคะ
8ครับ
10กับ
8ค่ะ
8มาหาอะไร
หาคอรนอ
มาหาคอรนออ้าว ทีนี้ อะไรที่สามารถหารได้ทั้ง10และ8ลงตัว เพราะเราจะหาคอรนอ
สองค่ะ
เอา2มาหาร2อะไรได้10
2 5 ค่ะ
สอง
2 5เป็น10 2อะไรได้8
สองสี่ครับ
4
2 4เป็น8เก่งมาก หารต่อได้อีกไหม
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีสูตรคูณแม่ใดที่สามารถหารได้ ทั้งสองตัวเนี้ย ลงตัวเพราะว่าการหาคอรนอก็คือต้องหารได้อย่างน้อย2ตัวถึงจะใช้ได้ใช่ไหม อันนี้มันไม่มีแล้วนะคะทีนี้คอรนอคืออะไรคะ
ค่ะ
คอรนอก็คือให้นำจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารสั้นเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยก็คือเลข2นะคะเอามาคูณกับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจำนวนที่อยู่บรรทัดสุดท้ายก็คือ5กับ4เนี่ยคูณกันแล้วได้คอรนอเป็นเท่าไหร่
40ค่ะ
40ดังนั้นตัวส่วนของเราต้องทำให้ส่วนเป็นอะไรถึงจะเท่ากัน
40ค่ะ
40ทีนี้เศษ37ส่วน10ต้องทำให้ตัวส่วนเป็น40ต้องคูณอะไรทั้งเศษและส่วน
คูณสี่ค่ะ
4 ค่ะ
คูณ4ทั้งเศษและส่วนนะคะ
ส่วน
ทีนี้ฝั่งนี้21เศษ21ส่วน8เนี่ยต้องทำให้ตัวส่วนเป็น40ต้องคูณด้วยอะไรเอ่ยทั้งเศษและส่วน
ห้าค่ะ
คูณด้วย5ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับอันนี้ได้เท่าไหร่7 4 28ใส่8ทด เท่าไหร่
3
สองค่ะ
28ก็ใส่8ทด2ตัวเนาะ ต่อไป4คูณ3เป็นเท่าไหร่
12 ค่ะ
12ครับ
2บวกกับเศษอีก2เป็นเท่าไหร่
14ค่ะ
ครับ
เป็น14ตัวส่วนเท่าไหร่ส่วน ส่วนเป็น 40
40
แล้วก็ลบด้วย ฝั่งนี้ได้อะไรเนี่ย21คูณ5ได้เท่าไหร่
105ค่ะ
105ส่วนด้วยเท่าไหร่
40ค่ะ
ส่วนด้วย40ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วลบกันได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
148ลบ105เหลือเท่าไหร่
43 ค่ะ
43 ค่ะ
ก็จะได้43เศษ43ส่วน40ตอบแบบนี้ได้เลยไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้
มันเป็นเศษส่วนเกินค่ะ
ใช่มันเป็นเศษส่วนเกินเราต้องทำให้เศษเกินอยู่ในรูปอะไร
จำนวนคละ
จำนวนคละครับ
จำนวนคละโดยการเปลี่ยนตัวอะไรยังคงเหมือนเดิม
ค่ะ ตัวส่วนค่ะ
ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงเป็น40เหมือนเดิม40คูณอะไรได้ใกล้เคียง43ที่สุด
หนึ่งครับ
คูณหนึ่งค่ะ
คูณ 140คูณ1ก็จะเป็น40ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น43
เหลือสามค่ะ
สามค่ะ
ขาดอีก3นี่ข้อนี้ก็จะตอบแบบนี้ อันนี้เป็นวิธีที่1ก็คือต้องทำให้จำนวนคละอยู่ในรูปของเศษเกินพอทำให้อยู่ในรูปเศษเกินเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องนำตัวส่วนมาหาครนเพื่อที่เราอยากรู้ว่าตัวส่วนที่เราจะทำให้มันเท่ากันเนี่ยมันคือเลขอะไร พอเราได้แล้วเราก็มาทำให้ตัวส่วนเท่ากันเสร็จแล้วเราก็สามารถลบกันได้เลย แต่ว่าลบกันเสร็จแล้วต้องเช็คดูคำตอบก่อนว่ามันเป็นเศษเกินไหมถ้ามันเป็นเศษเกินนักเรียนก็ต้องทำให้เศษเกินอยู่ในรูปจำนวนคละ แต่ถ้ามันเป็นเศษส่วนที่สามารถตัดทอนได้อยู่นักเรียนก็ต้องตัดทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโอเคไหม โอเคป่ะ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปเป็นวิธีที่2ทีนี้วิธีที่2คุณครูเคยบอกว่าให้นำจำนวนที่อยู่ข้างหน้ามาบวกมาลบกันเนาะอันนี้เป็นวิธีลบเนาะอันนี้ก็ต้องเอามาลบกันนะคะแล้วก็ ตัวเศษส่วนข้างหลังก็นำไปลบกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะได้เท่ากับนักเรียนก็นำจำนวนที่อยู่ข้างหน้า ของจำนวนคละเนี่ยก็คือเลข3กับเลขอะไร จำนวนที่อยู่ข้างหน้า
สองค่ะ
จำนวนที่อยู่ข้างหน้าก็จะมี3กับอะไรนะ กับ2ใช่ไหม
สอง
ให้เอามาลบกันนะคะ เราก็จะได้ว่า3เนี่ยลบ 2แล้วก็ใส่วงเล็บก่อนนะ ใส่วงเล็บเอาไว้ แล้วก็บวกด้วย อันนี้ต้องใช้เครื่องหมายบวกเป็นการเชื่อมของจำนวนคละนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีลบก็คือเอาจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาลบกัน แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งก็จะนำเศษส่วนมาลบกันนั่นก็คือเศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน10อันนี้นักเรียนมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเคทีนี้ เอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้านะลบกันเหลืออะไรคะ3ลบออก2เหลือ คุณครูเขียนผิดนะนี่อัน
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
นี้ แล้วก็บวกกับเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังก็คือเอาเศษส่วนอยู่ข้างหลังเนี่ยมาลบกันนั่นก็คือเศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน8ลบกันได้ไหมเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังอะ ตอนเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนดังนั้นเราต้องนำ10กับ8เนี่ยมาหาครนถูกไหม
ค่ะ
เราต้องหาใหม่ไหมเราหามาแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหาใหม่นะคะอ่ะ1อันนี้ก็เอามาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บวกกับเศษ7ส่วน10เนี่ยคูณด้วยอะไรถึงจะได้ตัวส่วนเป็น40เพราะเราหาครนได้40
คูณสี่ค่ะ
คูณ4ทั้งเศษและส่วนแล้วก็ลบด้วยเศษ5ส่วน8คูณอะไรถึงจะได้ตัวส่วนเป็น40
ห้าค่ะ
คูณ5ทั้งเศษและส่วน เสร็จแล้วบรรทัดต่อไป อันนี้ก็จะเป็น1เหมือนเดิมนะอันนี้1อย่าลืมบวกมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันหายนะคะ อ่ะ4คูณ7ได้เท่าไหร่20เท่าไหร่4 7 20อะไร
18ครับ
28ส่วนด้วย40แล้วก็ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วยอะไร อีกตัวหนึ่งอ่ะ
25 ส่วน 40
อันนี้ก็จะได้25ส่วน40นี้ยังมองเห็นไหมยังมองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ก็จะได้1บวกในวงเล็บลบกันเหลืออะไรเนี่ย28ลบออก25นะเพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว
3ค่ะ
3
3ส่วน40
3ส่วน40ทีนี้เวลาเราจะตอบให้เอาเครื่องหมายบวกออกมันก็จะเป็นจำนวนคละ ปกติเลยก็จะได้เท่ากับอะไร จำนวน1
3ส่วน40ครับ
ส่วน40เก่งมากครับ ยากไหม
ยากครับ
ยากว่ะว้ายตายแล้วสอนยังไงให้มันยากเนาะบัดนี้เนาะ ชอบวิธีไหน ชอบวิธี
ชอบวิธีที่สองค่ะ
ชอบวิธีที่สองเพราะอะไร
มันง่ายดีค่ะ
มันง่ายดีตัวเลขเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะแต่ว่าเธอดูวิธีที่หนึ่งสิ หลักอะไรเลยอะ
โคตรยากครับ
วิธีที่หนึ่งนี่แบบ
หลักร้อยครับ
หลักร้อยอะแต่ว่าวิธีที่สองนี่แบบหลักอะไรอะ
หลักสิบครับ
หลักสิบเธอก็เลือกมาให้มันถูกวิธีนะคะข้อนี้ นักเรียนจะเลือกใช้วิธีไหนอะคุณครูให้นักเรียนแบบ เป็นคนเลือกเองเลยดีกว่า
วิธีที่หนึ่งครับ
วิธี ที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งนะคะก็ เอาจำนวนคละที่โจทย์กำหนดมาให้มาทำอะไรก่อน
เปลี่ยนเศษส่วนครับ
เปลี่ยนให้เป็นเศษอะไร
เศษเกินค่ะ
เศษส่วนเกินก็ ตัวแรกเลยนะคะจำนวน3เศษ3ส่วน8เอามาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเกินตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงเป็น8เหมือนเดิม ตัวเศษได้อะไรอ่ะ3คูณ8 24 24บวกอีก3เป็นเท่าไหร่
27ค่ะ
27ค่ะ
27นะคะแล้วก็ลบด้วย จำนวน1เศษ5ส่วน6เอามาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินตัวส่วนยังคงเป็น6เหมือนเดิมแต่ตัวเศษตรงนี้ได้อะไร
11ค่ะ
เศษตรงนี้เป็น11ทีนี้ต่อไปเราต้องทำอะไรให้เท่ากัน
ส่วนให้เท่ากันครับ
ทำส่วนให้เท่ากันโดยเราจะใช้เรื่องอะไรเข้ามาช่วย
ส่วนค่ะ คอรนอค่ะ
ครับ
ครน.เข้ามาช่วยนะคะโดยเอาตัวส่วนก็คือ8กับ6นะคะให้เอามาหาครน.นักเรียน8กับ6เอาอะไรมาหารดีหารได้ทั้งสองตัวเนี่ย
2ครับ
สองค่ะ
2 ค่ะ
เอา2
สอง
2อะไรได้8
สองสี่ครับ
2 4 ครับ
2 4เป็น8 2อะไรได้6
2 3
2 3
2 3เป็น6หมดหรือยัง
ครับ หมดแล้วครับ
หมดแล้วครน.เป็นเท่าไหร่ ครนเป็นเท่าไหร่ครนคือ
24คอรนอคือ14ครับ
ครนคือ24ถูกต้องนะคะทีนี้เราก็มาทำส่วนให้เท่ากันก็คือต้องทำส่วนให้เป็น24ดังนั้นนะคะ27ส่วน8ตรงนี้ เราต้องหาตัวมาคูณให้ได้ตัวส่วนเป็น24คูณอะไรดี
3ครับ
คูณ3ทั้งเศษและส่วนเก่งมากครับ แล้วก็ลบด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็นเศษ11ส่วน6เนี่ย ส่วนมันเป็น6ตอนนี้แต่ว่าคุณครูจะทำให้มันเป็น24เท่ากันคูณด้วยอะไรดี คูณด้วยอะไร
4
คูณด้วย4ทั้งเศษและส่วนถูกต้องนะคะเก่งมากต่อไป27คูณ3ได้เท่าไหร่3 7ได้21ใส่1ทด2 3 2เป็น6บวกอีก2เป็นเท่าไหร่
8ครับ
แปดค่ะ
เป็น 8ตัวส่วนก็จะได้24แบบนี้ ต่อไปตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
44ค่ะ
44ส่วนด้วยอะไร
24
ส่วนด้วย 24ลบกันเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถลบกันได้ลบกันได้อะไรเอ่ย
24ค่ะ
37ครับ
37ส่วนด้วย24ตอบแบบนี้ได้เลยไหม ตอบได้เลยไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะอะไรคะ
มันอยู่ในรูปเศษส่วนเกินค่ะ
ใช่มันอยู่ในรูปเศษเกินเราต้องทำให้เศษเกินอยู่ในรูปอะไร
จำนวนคละ
จำนวนครับ
จำนวนคละโดยตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงเป็น24เหมือนเดิมนะคะแล้ว24คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ37มากที่สุด
1ครับ
24คูณ1เป็น24ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น37เท่าไหร่ดี
13
ขาดอีก13เก่งมากข้อนี้ก็เลยจะตอบจำนวน1เศษ13ส่วนด้วย24อันนี้งงไหม
ไม่งงค่ะ
ไม่งง